สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีคดีหนึ่งที่เอ่อต้องบอกว่าดังมากในญี่ปุ่น เป็นปริศนามาจนทุกวันนี้เลย คดีปล้น สามร้อย ล้านเยน ที่เขาว่ากันว่าเป็นแบบอาชญากรรมที่แยบยลที่สุด
ใช่ค่ะ คือมันไม่ใช่คดีฆาตกรรมนะ แต่เป็นการปล้นที่แบบวางแผนมาดีมาก มีเรื่องจิตวิทยาเข้ามาเกี่ยวด้วย แล้วคนร้ายก็คือหายไปเลย เหมือนในหนังในการ์ตูนเลยครับ เหตุการณ์มันเกิดวันที่ สิบ ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ตอนนั้นมีรถขนเงินของธนาคารนิปปอนทรัสต์กำลังขนเงินโบนัส เกือบเกือบสามร้อยล้านเยน
อืม
สมัยนั้นคือเยอะมากนะคะ เทียบตอนนี้ก็มหาศาลเลย กำลังจะไปส่งที่โรงงานโตชิบะ
ใช่ครับ จุดที่น่าสนใจมากๆของคดีนี้เนี่ยเอ่อมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเยอะนะครับ แต่มันคือวิธีที่คนร้ายใช้ คือมันทั้งกล้าทั้งแบบคิดมาดีจริง
แผนเขาเริ่มยังไงนะ คือมีคนร้ายแต่งตัวเหมือนตำรวจเลย ขี่มอเตอร์ไซค์ตำรวจปลอมๆมา ตามประกบรถขนเงิน พอได้จังหวะก็ให้สัญญาณหยุดอ้างว่ามีเรื่องด่วน จังหวะนี้แหละค่ะ คือตัวสำคัญเลย คนร้ายสร้างเรื่องฉุกเฉินขึ้นมา บอกพนักงานว่า เนี่ยบ้านผู้จัดการสาขาเพิ่งโดนวางระเบิดไป แล้วที่พีคกว่าคือ บอกว่าสงสัยว่าเอ่อใต้รถขนเงินคันนี้ อาจจะมีระเบิดติดอยู่ด้วย
โห พอเจอขู่เรื่องระเบิดเข้าไปนี่มัน มันต้องมีผลทางจิตวิทยามากแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คือมันเป็นการสร้างความกลัวความตื่นตระหนกแบบสุดๆ พออ้างเรื่องระเบิดที่บ้านผู้จัดการ มันก็ดูน่าเชื่อถือขึ้นมาทันที แล้วพอมาบอกว่าอาจจะมีระเบิดใต้รถที่ตัวเองนั่งอยู่อีก คือภัยมันใกล้ตัวมาก พนักงานทั้งสี่คนก็คือเชื่อสนิทเลยค่ะ ไม่ได้คิดจะสงสัยตำรวจคนนี้เลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วคนร้ายก็ใช้จังหวะนี้เลย ทำทีเป็นแบบมุดไปดูใต้ท้องรถจะตรวจสอบระเบิด แป๊บเดียวก็โยนพลุควันออกมา ตะโกนลั่นเลย ระเบิดหนีเร็ว พนักงานสี่คนก็วิ่งสิครับ หนีตายกันกระเจิงเลย เปิดทางโล่งให้คนร้ายขึ้นไปขับรถขนเงินที่มีเงินเป็นร้อยล้านเยน ขับออกไปหน้าตาเฉยเลย
ความเหนือชั้นจริงมันอาจจะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ คือหลังจากนั้นน่ะตำรวจเจอหลักฐานเยอะมาก ที่คนร้ายทิ้งไว้ตามจุดต่างๆ เป็นร้อยชิ้นเลยค่ะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นได้ แต่แทนที่จะช่วยชี้ตัวคนร้ายได้ กลับกลายเป็นว่าเอ่อหลักฐานพวกนี้เหมือนจงใจทิ้งไว้ให้สับสนมากกว่า เป็นของใช้ทั่วไปที่หาซื้อง่าย ๆทำให้ตำรวจตามสืบไปผิดทางหลงทางไปเลย
โห ตำรวจญี่ปุ่นตอนนั้นก็คือ ทุ่มสุดตัวเลยนะครับ มีผู้ต้องสงสัยเป็นแสนคน แสนกว่าคนเลย ใช้เจ้าหน้าที่ไปก็เยอะมาก เป็นแสนนายเหมือนกัน สืบกันอยู่ เจ็ด ปีเต็มๆ แล้วผลเป็นไงครับ
ผลคือไม่ได้อะไรเลยค่ะศูนย์เลย คือจับไม่ได้ ระบุตัวไม่ได้ว่าใครเป็นคนร้ายตัวจริง หลักฐานที่ดูเหมือนเยอะแยะไปหมด กลับเชื่อมโยงไปหาใครไม่ได้เลย เป็นไปได้ว่าคนร้ายรู้ทันตำรวจ รู้กระบวนการสืบสวนสมัยนั้น แล้วจงใจปั่นหัวตำรวจด้วยข้อมูลปลอม จนสุดท้ายคดีมันก็หมดอายุความไปในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า
ก็เข้ากับว่า คนร้ายก็รอดไปเลย พร้อมเงิน สามร้อย ล้านเยน แล้วก็กลายเป็นปริศนาที่แบบ จนวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้เลยว่าใครทำกันแน่
มันก็น่าคิดนะคะ คือแผนมันดูเผินๆ เหมือนจะไม่ซับซ้อนอะไรมากมาย แต่พอเอามาบวกกับการใช้จิตวิทยาที่ถูกจังหวะเป๊ะๆ ความเข้าใจสถานการณ์ แล้วก็การวางแผนลวงตำรวจอย่างดี มันเลยกลายเป็นอาชญากรรมที่แบบเกือบจะสมบูรณ์แบบไปเลย แล้วก็ยังเป็นตำนานที่คนพูดถึงกันมาตลอดจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ
ครับผม น่าทึ่งจริง ๆ ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้วันนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคดีหน้า สวัสดีครับ